ตะกรุดพยอด สร้างไม่เกินสามร้อยดอก วัดแก้วเจริญพร้อมไหม
พี่ไพฑูรย์ลองดูรายการอื่นได้นะคะ
พี่ไพฑูรย์เดี๋ยวแรกอ่าครับปิดพระอาจารย์วันครับพี่ไพฑูรย์รอรอแป๊บหนึ่งนะนี่
เออเออ
ลูกอมอาจารย์นะหลวงปู่หยอดวัดแก้วเจริญเนี่ยเอาไปเม็ดละห้าพันมีให้สองเม็ด
พี่ขอเหรียญวัดใหญ่ด้วย
เม็ดละห้าพันมีให้สองเม็ด
พี่ทวีค่ะ
ครับพอหยอดเนี่ยใช้ไปเลยแล้วนี่เดิมๆพร้อมใหม่ด้วย ปู่โต๊ะบอกลูกศิษย์ว่าสิ้นท่านให้ไปหาพ่อหยอด ต้องบอกเราใช้เนี่ยครับได้ของ
อ่า พี่ทวีหนึ่งนะคะแล้วก็พี่อดิเรกค่ะ
ครับ ได้ของแบบนี้ผมบอกเลยนะเราใช้ ชนิดที่เรียกว่าใครสวดก็ไม่แกว่ง นะครับอ่ะไป ศิวลีหลวงพ่อกวยเนื้อผง อ้าวมา ศิวลีใหญ่หลวงพ่อกวยเนื้อผง ผงน้ำมันพ่อกวยก็ต้องหลายบาทแล้ว แล้วได้แบบนี้ไม่ต้องไปไม่ต้องไปให้พ่อค้าพระมาการันตี
พี่ไพฑูรย์พิมพ์ปิดมาแล้วล่ะให้
ใช่ นะ ศิวลีพ่อกวยองค์นี้ หนึ่งนาทีโอ้โหเนื้อดินไม่มีย่ามองละสามหมื่น อันนี้เนื้อผงพุทธคุณ นาทีเดียว นี่ไอเนื้อดินไม่มีย่ามสามหมื่น อันนี้นะพระบ้านนี้นี่ นะครับคุณเอาไปใช้เลย มั่นใจสุดๆครับ เนี่ย เนี่ยคือไม่ต้องไปขอการอนุญาตจากเซียนในการแขวน เพราะแขวนได้เลย นะครับ คือแขวนได้เลยครับไม่ต้องไปขออนุญาตพ่อค้าพระครับ เห็นไหมฮะเนี่ยแล้วพิมพ์ใหญ่ด้วยนะแล้วเนื้อผงน้ำมันด้วย และเนี่ยเอาเป็นองค์ครูในการดูเนื้อผงพ่อกวยได้ด้วย เห็นไหมครับแบบนี้ไม่ต้องไปขออนุญาต นะเซียนพระหรอกครับเพราะเซียนพระไม่ได้รับมากับมือนี่เขารับมากับมือครับ หมดเวลาครับ นะผมยังอยากเห็นกระดาษอีกแต่ละแผ่นแต่ละแผ่นแต่ละแผ่นและ ให้เรารู้ว่าพระเป็นของที่ไหน อ่ะใครได้ไปดีใจด้วยฮะ โอ้โหพ่อกวยแบบนี้คุณแขวนเลี่ยมทองไปเลยไม่ต้องไปขออนุญาตพ่อค้าเนี่ยคุณเชื่อไหม ถ้าเกิดเซียนพระสายพ่อกวยได้แบบนี้ไปโอ้โห เนื้อดินยังสามหมื่นอ่ะเอาใส่ถุงให้เขาด้วย นี่ ปิดตา ที่วันนั้น หากัน อันนี้ปินปิดตาเนื้อชันยาเรือ
อืม
ของหลวงพ่อหยอด หลังจาน นี่เนื้อชันยาเรือพ่อหยอดสร้างน้อย ใครที่ได้ปิดตาวันนั้นไปนะของพ่อหยอดนะครับที่จานน่ะ นี่ ปิดตาพ่อหยอดเนื้อชันยาเรือ แล้วหลวงพ่อจารย์ทุกองค์ ที่เขาบอกเลยอันนี้สร้างน้อยเพราะหลวงพ่อจารย์เองทุกองค์ไง ปิดตาหลวงพ่อหยอดเขาบอกว่าสร้างแค่ไม่กี่ไม่กี่องค์อ่ะ อ่าสร้างแค่ไม่กี่องค์ครับ เนี่ยอ่ะผมขออนุญาตเก็บไว้องค์หนึ่งคือผมไม่ขายหมดอยู่แล้วทุกอย่าง นะครับ และอันนี้มีเส้นเกษาท่านด้วย อ้าวพ่อหยอดองค์ละ พันแปดปิดไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดองค์เนื้อชันยาเรือ นี่หายาก พันแปดร้อยบาทกับปิดตาพ่อหยอด บางคนพ่อหยอดลงจานเองทุกองค์ใส่เกษาท่านด้วยสร้างไม่ถึงร้อยองค์ครับ
พี่จันทานะคะเก้าองค์ค่ะ
ถึงพี่จันทาเอาอยากให้ก็ให้ผมเอา ไม่เป็นไร พอเริ่มประโม นั่งพานรุ่นหนึ่ง
ขอไป
เอาแพงมาก เอาเหรียญละพัน
หลวงพ่อเริ่ม
พอเริ่มดูยันท่านดิรอเรือขึ้น
เหรียญละพันมี
เหรียญละพันมีให้สองเหรียญ
สองเหรียญ
นะครับ อ้าวส่วนนี้ปู่ข้ามวังว้า เนี่ยปู่ข้ามวังว้าเอาไปสี่เหรียญ
ปู่ค่ำเหรอ
ใช่ สี่เหรียญเอาสองพัน ปู่ข้ามวังว่าเก่งนะเสกน้ำมนต์เดือดอะ เสกกับหลวงปู่ทิมแล้วน้ำมนต์เดือด นะ สี่องค์เอาสองพัน พี่ชายสมปิดเนี่ยถ้าสายตะวันออกพี่ชายสมเลยปู่ข้ามเนี่ยเก็บไว้เลยนะ พระท่านโอ้โหท่านเสกน้ำมนต์เดือดจริงๆ ประหลัดขิกพ่อยิดวัดหนองจอก นี่
ปู่เอี่ยมวัดหง
ผมเรียนวัดหงส์ปทุมวาดใช่อ้าวประหลัดขิกพ่อยิกเนี่ย เนี่ยนะครับ นี่ รุ่นที่เสกไปในทะเลแล้วเสกให้วิ่งกลับมา ปลาฉลามกัดยังไม่เข้าเลยประหลัดพ่อยิดนะ ดอกละพัน ใช่ธงหยุดฝนธงพัดโบก น้องผมเนี่ยไปส่งปุ๋ยไปส่งขี้วัวนะ นะเอาไปส่ง เขาบอกเลยว่าคนที่นู่นน่ะฝนจะมาจะมาไปเอาธงปู่ข้ามมาพัด ฝนหยุดตกลงขี้วัวได้
หนึ่งค่ะ
เอาไปอันละพันเนี่ยแล้วคุณใช้ได้เลย ฉลามกัดยังไม่เข้าเลย
มีสามนะพี่ไพฑูรย์หนึ่งค่ะ
อ่าพี่ไปทูลหนึ่งประหลัดพ่อยิดเนี่ยคุณแขวนใช้เลย ฉลามกัดไม่เข้าผมจะบอกให้ เหนียวจริงประหลัดพ่อยิดเสกไปในทะเลเนี่ยเสกให้ไปในทะเลแล้วเสกให้ว่ายน้ำกลับมา
พี่คมสั่งลูกสองค่ะ
อ่ะ โอเคใครได้มั่งก็ไม่รู้แก้วสารพัดนึกหลวงพ่อฤาษีอย่างนี้แท้แน่ไม่ต้องไปลุ้น ไม่ต้องไปลุ้น อันเนี้ยแก้วสารพัดนึกหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ไม่ต้องไปลุ้นครับ นะเอาไปเม็ดละ ของแท้ๆหลวงพ่อฤาษีเนี่ยไม่ได้ถูกนะ จริงๆ นี่ฮะ แล้วแก้วสารพัดนึกคือคิดอะไรได้อย่างนั้นขออะไรได้อย่างนั้น อ้าวอันนี้เอาแบบ อยากได้กันจริงไหมถ้าอยากได้กดหนึ่งมา เพราะอะไรบางคนคิดจะเอาไปขายอ่ะคุณไม่ต้องเอาไปขายเลยเพราะว่า หาข้อสรุปลำบาก แต่ถ้าเอาไปใช้ให้ชีวิตดีขึ้นเนี่ยแก้วสารพัดนึก ชุดนี้ ใช้ได้สบายใจ แก้วสารพัดนึกหลวงพ่อฤาษีลิงดำแท้ๆเอาไปเม็ดละพันห้า เอาว่าเคยมีคนที่เป็นทอมตอนนี้เป็นทอมนะ แขวนหลวงพ่อลูกแก้วหลวงพ่อฤาษีเนี่ย แล้วขออะไรชีวิตดีร่ำรวยหมด แล้ววันหนึ่งรวยแล้วแล้วมีใครไปติไม่รู้ถอดออกชีวิตกลับมาเป็นเหมือนเดิม นะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจริงๆนี่ อ้าว สมเด็จผงน้ำมันรุ่นแรกหลวงพ่อรวยวัดตะโก อ้าว หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวยอ้าว พระ ผงน้ำมันรุ่นแรกผมก็เล่นไม่เป็นหรอกครับแต่นี่ ท่านเขียนไว้ให้ อ้าว อ้าวพ่อรวยวัดตะโกสมเด็จน่าจะบันดาลให้ร่ำรวยได้เร็วไม่แพ้เหรียญนะ อ่ะเอาไปสามพัน สมเด็จรุ่นแรกไง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันครับเอาไปลงในกลุ่มด้วยนะ แอดมินเอ้ยเอากลับไปให้ไอโอมถ่ายรูปด้วยนะ
อ่าเขียนซองไว้ แล้วก็แยกพระไว้ถ่ายรูป
ข้างในมี
แยก
มวลสารวิเศษนะ
ให้ตรง
ขอพ่อรวยนี่ไง อ่ะอันนั้นพ่อรวยอันนี้พ่อเทียม สมเด็จผงน้ำมันปู่เทียมวัดกษัตราธิราช พ่อเทียมเนี่ยอนาคตจะแพง คำทำนายของผม เพราะพ่อเทียมเก่งและเกจิยุคเดียวกันแพงหมดแล้วไม่ใช่แพงตะเหรียญรุ่นแรกกับแพงตะกรุด จะต้องแพงหลายๆอย่าง พ่อเทียมเอาพันห้า พ่อเทียมเอาพันห้าพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตา ถุงนี้เดี๋ยวดูก่อน อ้าวนี่ หนึ่งหมื่นบาทไทยถุงนี้ มี อายุแปดรอบเก้าสิบหกปู่แจ้งวัดโนนสูงนครราชสีมา มีอะไรเนี่ย พ่อพิมพาหนองตางูพ่อแพร พ่อแชมแท้ทั้งหมดอ่ะ หลวงพ่อโบสถ์น้อยเนื้อนวะ พ่อเกษม พ่อแช่มวัดฉลอง เอา ถุงนี้ เอาถุงนี้ ถุงนี้เอา เอาหมื่นพันนะ ผมผมเป็นผมผมเป็นเซียนยังซื้อหมื่นอ่ะ เอาเอาหมื่นพันถุงนี้
ปิดแล้วค่ะพี่
เหรียญ เหรียญพระครูศาสตร์เอ้ย ปิดตาเพราะคนบางแสะป่ะเนี่ย
หมื่นพันเป็นพี่ชัยสมนะคะ
เอา พี่ชายสมได้ไป อ้าวพี่ชายสม นะน้องโอ๊ตให้แล้วแอดมินค่อยๆแพ็คดีๆเด้อพระแต่ละอย่างนะ นะค่อยๆแพ็คไม่งั้นถ้าส่งไปนี้ไม่ได้เดี๋ยวพระหล่น เนี่ยแบบนี้นะครับถ้าไม่มีถ้าไม่มีการทำแบบนี้ไว้นะ พระแบบนี้ออกไปสนามพ่อค้าพระไม่รู้มันก็ตีเป็นพระไม่เล่นหมดอะ จะรู้ได้ไงอะเมื่อคุณไม่ได้ไปทำบุญที่วัดอะ พี่ทวีอันนี้เด็ดพี่ชายสมพี่บุญเลิศอันนี้เด็ด ลูกอมผ้าจีวร หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง สร้าง พระในวัดสร้างให้พิเศษ ลูกอมหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงแล้วทำจากจีวรหลวงพ่อทองสุข โอ้ลูกอมหลวงพ่อทองสุขเม็ดสามสี่หมื่น อันนี้เขาเขียนชัดเจน นะว่า พระในวัดทำ พิเศษ เอา เอาเอาไปแค่ใช้ นะครับอ่าอันนี้ เขียนไว้เออเอาไปแค่ใช้ ผมก็ใช้ ห้าเม็ด ลูกอมหลวงพ่อทองสุขเอาอันนี้ อันนี้คือแท้แน่ ใครที่ได้พระชุดนี้บ้านนี้วันนี้ แขวนใช้สบายใจ จะเลี่ยมเงินเลี่ยมทองล้อมเพชรจัดไป ไลฟ์วันนี้เนี่ยเป็นเหมือนเป็นองค์ดาราอยู่ใน YouTube อะ
ลูกละ
เอาไปลูกละ เจ็ดพัน ไม่เอาเดี๋ยวรวยเอาห้าพันพอ เอาไปลูกละห้าพันมีให้ห้าลูก หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงแล้วทำจากจีวรของท่านด้วยนะ ทำจากจีวรของท่านด้วยเอาไป อ้าว
พี่ทวีค่ะห้าพันค่ะ
ห้าพันมีให้ห้าเม็ดผมเก็บเม็ดใหญ่ไว้ โหหลวงพ่อทองสุขหาหาของท่านแท้ๆตะกรุดดอกเป็นแสนลูกอมอะไรลงหลายหมื่น
เยอะพอสมควร
เจ้าคุณนอ เจ้าคุณนอเจ้าคุณนอ อ่ะเจ้าคุณนออันนี้มีเส้นเกษาด้วยโอ้โห
เออ
นี่มีเส้นเกษาด้วย
แปดห่อพอกินไหมเนี่ยข้าวหมูแดงหนึ่งสองสาม
นอ อ่ะเจ้าคุณนออันนี้เอาสี่พัน
สี่พันบาท นี่ไงอ๋อซื้อเลย
อ้าวพอเงิน
ติดไปกับพอเปี่ยม
พอเงินพันห้า พันห้าร้อยบาท
เจ้าคุณนอปิดแล้วค่ะพี่ชัดชัยค่ะ
พี่ชัดชัยพันห้าร้อยบาทเนี่ยได้แขวนพระพ่อเงินเนี่ยเกินคุ้ม
หลวงพ่อเงิน
ใช่ พ่อเงินต้องบอกเลยครับว่าพระอมตะ ปู่เอี่ยมวัดหงส์ ตำนานพระผง
อย่างเงี้ยเหรอ
นะที่ใช้แล้วจะไม่มีวันจนจะไม่มีวันล้มละลายจะไม่มีวันดวงตก
ยิบเลยไหม
นะครับ คนที่ใช้ คุณจะไม่มีวันดวงตกผงสิบสองนักษัตรใช้เวลาทำเสร็จสิบสองปี หนึ่งปีทำได้หนึ่งนักษัตรคือหนึ่งผง คุ้มครองเคล็ดคุ้มครองสิบสองนักษัตรสิบสองปี อ่ะ
สามพันห้าพี่ลุงบิน
ถูกนี้บอกทุนหกพันมีอะไรมั่งอะเนี่ย ทุนหกพันบาทมีอะไรบ้างถุงนี้ เอา ทุนหกพัน มา อ้าวนี่ไง แอดมินเลย นี่หลวงปู่วรพจน์ อ่า
เออ
วัดจุมพลอาจารย์พันติโสไง นี่ โอ้โห นะครับ นี่หลวงปู่วรพจน์นะอาจารย์พันติโส เหยียบรถเดี่ยงอ่ะ เหยียบรถกระดกอ่ะ
กระดก
เอาหกพันเอาเนี่ยเอา เอา โหมีอะไรอีกเยอะมีเหรียญพ่อนาคด้วยเอา เอาเอาเจ็ดพันพอเอา
เจ็ดพันเจ็ดพันเหมาเท่าไหร่นะ
เอาเจ็ดพันพอเอา แกะแบ่งเลยดีฟ้า พ่อทวดรุ่นปลดหนี้เมืองยะลา
หลวงปู่วรพจน์พิธาน
ใช่หลวงปู่รถวิธานอาจารย์พันติโส อาจารย์พ่อคูณนะผมจะบอกให้
ล่างล่างแกเป็นอะไรนะเป็น
เป็นเป็นเป็น
เป็นแก้วมรกตเหรอ
เป็นอ่าร่างเป็นนะเป็นมรกต
ปิดเจ็ดพันค่ะพี่ธวัชชัยค่ะ
โอ้โห พี่
พี่ธวัชชัยได้นะคะพระเหมาค่ะ
ผม นี่องค์พระปฐมเจดีย์
บวกเลยเนาะ
แหม แอดมินเขาก็แพ็คดีๆนะเดี๋ยว ค่อยๆแพ็คดีๆ อืม พระเยอะครับไม่ได้น้อยพระเยอะมากผมจะบอกให้ อ่ะไม่เป็นไรให้พี่เขาไปหมดเจ็ดพัน นี่วัดห้วยจระเข้เนี่ย
เหรียญพระยายังไม่มีใครปิดนะ
อะไรนะ
ถังงอ
ส่งยา
นี่ครับพระล่วงโรจนฤทธิ์องค์พระปฐมเจดีย์สมเด็จพระล่วงโรจนฤทธิ์เอาพันเดียวอะ
พระ
เอาพันเดียว
โรจนฤทธิ์
อันเนี้ยเนื้อผงนะผงยาด้วยเนี่ย เนี่ยเอาปูเพิ่มเสกเนี่ย นะเวลาคุณไปองค์พระปฐมเจดีย์คุณต้องไปไหว้พระล่วงใช่ไหมเอาพันเดียวเนื้อผงยาไม่ค่อยเจอเหมือนกัน อ่ะเพื่อนๆมาหานะเวลาผมไปก็จะมาเนี่ยรักผม เนี่ย
ถูกถึง
ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับ ผมบอกแล้วถ้าผมไม่มีถ้ามันเป็นผู้หญิงผมต้องเอามันทำเมียแน่นอนครับ เนี่ย ผมอยู่นะมันจะโทรหาผมทั้งวันนะครับวันนี้มึงกินอะไรกูกับวุ้นเส้นไหม อ่ากูมีปลาช่อนห้าตัวแล้วมันทำกับข้าวอร่อยมากผมจะบอกให้ นะ มันทำกับข้าวอร่อยมากมันทำกับข้าวให้ผมกินทุกวันนะครับเพื่อนผม ไอ้ที่ผมก้างปลาหมอติดคอกับมันนี่แหละครับ <laughs> นะฮะอ่ะหกพัน ถุงนี้ เอาเจ็ดพันเหมือนกันเอา ครับ เอาเป็นชายก็ทำเมียได้ไม่ได้ครับพี่นะฮะแล้วก็ที่หนักกว่านั้นก็คือนะเราคุยกับมันว่า ถ้าผมเปิดร้านอาหารจะให้มันเป็นพ่อครัวครับ นะแต่ฝันนี้คงจะไม่เป็นจริงครับเพราะในร้านอาหารเนี่ยมันต้องมีเด็กเสิร์ฟไหมครับมันคงไม่ได้เปิดแน่นอนนะทั้งมันและผม นะครับ อ้าวเจ็ดพันถุงนี้ ไม่เอาไม่เป็นไรไปดูกันมีอะไรกันบ้างถุงนี้ เพราะว่าผมซื้อหกพันเจ็ดเนี่ยผมก็ต้องรู้ว่ามีอะไรอะครับในนี้ เตา ปีสามหก อ้าว ขุนแผนหลังจาน อืม
พี่ธวัชชัยค่ะ พี่ธวัชชัยปิดแล้วเจ็ดพัน
เอาเหรอ
อืม
อ๋อพี่ตวัชชัยแล้วก็มีนี่ เอฝัง คุณมากอะพี่อาริยาพี่อาริยะผมต้องพึ่งพี่อาริยะแล้วอันเนี้ย เนี่ยที่เป็นพิมพ์ อันนี้แล้วฝังเนี่ย คล้ายๆพิมพ์วัดหนัง แล้วก็พ่อแพรตะกรุดทองคำ นี่ตะกรุดทองคำ ตะกรุดทองคำพ่อแพร พระรอด เต่านี่ไง เต่าเฮงแสนเฮงปูหลิว เนื้อนวะ ผมบอกแล้วว่าคือผมเช่ามาเนี่ยแอดมินอันนี้นะแอดมินห่อยเขาดีๆนะลูกพ่อแพรเนี่ยตะกรุดทองคำเนี่ย ครับ โอ้โหแล้วเนี่ยเนี่ยดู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 พระคง พ่อแพรสวยใช่ เนี่ยใส่เขาดีๆเด้อลูกเนาะพอนาดวัดศรีโลหะนี่ไงปิดตายันยุ่งแม่ แอดมินค่อยๆแพ็คเลยไว้แบบนี้ไม่ได้ต้องใส่ซองก่อนเพราะเดี๋ยวสมเด็จพ่อแพรแตกไม่ได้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 พ่อแพรนี่พี่ชอบมากต้องบอกให้เลย อ่า ขอตะกร้าหน่อย เดี๋ยวมีอะไรตกหล่น
ใส่อ้างมา
ถุงนี้มีถุงนึง เนี่ย โรงกษาปสิทธิการน่ะถ้าเวลาเหรียญไหนที่สั่งปั๊มจากโรงกษาปเขาจะมีถุงจากโรงกษาปมาให้ด้วย เพราะคูณอืม ถุงนี้อะไรมั่งก็ไม่รู้ ถุงนี้เอา เอาแบบเอาแพงมากเลยถุงนี้ เอาพอคูณทั้งหลายเหรียญถุงนี้ ที่ปิดตาด้วยเอา ถุงนี้เอาสองพันพอ จะเช่ามาสองพันห้าด้วยมั้งเนี่ย
พี่ธวัชชัยค่ะ
ครับพี่ว่าชายปิดหมดเลยพระชุดนี้ น่าจะเช่ามาสองพันห้าเลย พระพเนียงแต่อ้าวไม่เป็นไร นะครับ อ้าวหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานี อ้าวนี่น่าสนใจ
หมายสองพันเป็นพี่ธวัชชัยค่ะ
นะครับ เป็นพี่ธวัชชัยได้สองพันสมเด็จหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานี เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่เจอเราก็ไม่เราไม่เจอคนที่รับมากับมือบอกเราก็ไม่รู้ครับ ขอดูหลักๆบ้างนะครับตะกรุดเป็นหลักแน่นอน นะครับ นี่อันนี้เอาลง YouTube นะครับสมเด็จหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานี ซึ่งเนื้อดินแบบนี้ไม่มีอะไรเขียนแบบนี้ผมเชื่อทุกวันนี้เล่นเป็นพระไม่รู้ที่ไปหมดแล้ว ผมก็มีความสุขพี่ลามอสจริงๆผมผมแทบจะไม่อยากให้พระบ้านนี้หมดเลย ผมได้เห็นในสิ่งที่ผมไม่เคยรู้ไง อ่าปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานี นี่เอาเอาสามพันห้า สามพันห้าร้อยบาทปู่สมเด็จปู่เทียนองค์เป็นแสนก็มีองค์หลายหมื่นก็มีนะครับ แน่นอนครับ อะไรที่ทันปู่เทียนรับกับมือปู่เทียนแพงหมด อ่ะพ่อขอมใครจะเอาไปแจกคนเนี่ย ห้าองค์เนี่ยห้าองค์เอาห้าร้อย
หลวงพ่อขอม
พอพี่ชายสมอ่ะปิดสมเด็จพ่อโดนามาตูมจากผมไปเยอะ เพราะเราอยากรู้ว่าเนี่ย ใช่รูปหล่อพ่อโดว่านามาตูมไหม เป็นเนื้อเมกะพัดด้วย
พี่สรวิทย์ค่ะ
ครับ ต้องจัดสักหนึ่งผลงานเพลงแล้ว เพราะฉันรักเธอ
โอ้
อยากบอกให้เธอรู้ ว่าคนที่ยืนอยู่ แอบปองดาวบนฟ้าไกล หนึ่งซิงเกิลผ่านไป อ่ะ นี่ หลวงพ่อโดวัดนามาตูมเนื้อเมฆพัด พ่ออีก็ทำเมฆพัดแล้วพ่อโดวัดนามาตูมมีเนื้อเมฆพัดไหม เออ
ดูหน้าอีกทีค่ะ
หน้าผมหรือหน้าพระครับ แสดงว่าต้องหายากมากขนาดว่า พี่ชายสมเองยังต้องขอดูหน้าอีกทีอะ แหบเสน่ห์ครับ เมื่อก่อนเสียงดีไลฟ์สดทุกวันเนี่ยเลยแหบครับ ประกวดร้องอึดครับถ้าร้องเพราะไม่ไปนะถ้าร้องอึดอะแบบร้องไม่เลิกเงี้ยได้ครับ ใช่เพราะโดไหมพี่ชายสม รูปหล่อเพราะโดนี่ รุ่นแรกก็หลายหลายหมื่นนะสะเทือนวงการ วัดนามาตูมอีกแล้วพิมพ์เดียวกันเนื้อทองเหลือง อันนี้นะ ผมว่าพิมพ์ก็พิมพ์เพราะโดนามาตูมนะ เนื้อเมฆพัด ไม่ต้องไปดูครับ ไม่ต้องไปหาข้อมูลที่ไหน อ้าวเอาลง YouTube ให้ด้วย เพราะ เจ้าของพระเขาเขียนมาให้เสร็จครับ รูปหล่อหลวงพ่อโดวัดนามะตูม ถ้าถามว่าองค์นี้แท้ไหมเมฆพัดแบบนี้หยิบมาก็แท้ตาเปล่าแล้วครับ และเมฆพัดเนี่ย ถ้าเทกันที่วัดก็ต้องทำได้น้อยกว่า รูปเหมือนปั๊มอยู่แล้ว พี่ชายสมว่าใช่ไหม ผมเอาว่า ทองผสมองค์หลายหมื่นเนี่ย อันนี้นะ พิเศษกว่า อ่ะ พี่ชายสมส่งรูปมาแล้วแอดมินดูสิส่งรูปมาอ่า ส่งรูปมาให้ thank you very much โอ้เนี่ยแหละครับครอบครัวสันขวาน เห็นการวางมือไหมครับ ขาสังกติหน้า โอ้เพื่อนๆเป๊ะไหม ตบมือให้หน่อยครับตบมือให้พี่สนเนี่ยไลฟ์แบบเนี้ยต้องเก็บไว้ลง YouTube โอเคขอบคุณพี่ยาสมมากๆโหผมเนี่ยรักแฟนเพจผมที่สุดเลย นะครับ เอาองค์กี่บาท แบ่งถูกโถโถโถใจเย็นนะครับถ้าเกิดว่า จะเอาอะต้องให้พี่ชัยสมคนเดียว เพราะพี่เขาเป็นคนให้รูปถ่ายให้ข้อมูลมา อ่าวางไว้ก่อน นี่ใช่ไหม โอเคพี่สุภกิจส่งให้น้องโอ๊ตหน่อยอยากได้
พ่อแย้ม
พอแย้มยางามก็บ้านผมมาดิ ส่งมา พอแย้มยางามเจอตะเหรียญใช่ไหมน่าสนใจนะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ผมอยากได้เยอะๆด้วยเอาไว้หาความจริง อันนี้น่าสนใจมากนะครับใครมีที่เป็นพ่อแย้มพ่อยางามส่งรูปเขา inbox เพจหน่อย มาเลย ขอบคุณครับอยากได้ด้วยนะครับอ้าวส่งรูปใครพ่อแย้มวัดยางามราชบุรีใช่ไหมฉะนั้นก็อยู่ใกล้ๆตลาดกอบกุลเลยส่งรูปใน inbox แล้วเอามาขายให้ผมได้รับซื้อรับซื้อ แสดงว่านะฮะเขาต้องมีอะไรกันแน่ๆนะ ระหว่างพ่อโดกับพ่อแย้มเนี่ยต้องมีอะไรกันแน่ๆนะครับ อ่า ก็อยู่ราชบุรีเองผมยังไม่เคยได้เลยอะแสดงว่าท่านต้องมีอะไรกันแน่ๆอ่า ไม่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 บางครั้งอ่ะพระเขาอยู่ในยุคเดียวกันเขาอาจจะ มีความสนิทชิดเชื้อกันได้ อ่าได้ครับไม่ใช่ปัญหานะเผื่อมีองค์ชัดๆส่งมาน่าสนใจ เพราะเจ้าของพระเนี่ยเขาเขียนมาพ่อโดนามาตูมเนี่ยแสดงว่าเขาต้องมีอะไรกันแน่นอนอ่าสองวัดเนี่ย